สวัสดีค่ะ วันนี้ไปตรวจสุขภาพกลับมาแล้วนะคะ ก็ไปตรวจ มะเร็งลำไส้ใหญ่ มะเร็งกระเพาะอาหาร แล้วก็มะเร็งปากมดลูกนะคะไปตรวจมา3อย่างก็มะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาก็จะเอาเบงเอาถ่ายที่เราถ่ายเนี่ย แล้วเอาไปตรวจทีหลังนะคะเอาไปตรวจที่ห้องแลบแล้วก็ส่วนตรวจมะเร็งปากมดลูกนั่นก็คือ ก็ตรวจบนรถบัสก็ทำเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะก็เราก็จะขึ้นไปรถบัสแล้วเราก็ไปขึ้นเตียงขาอย่างเขาก็จะตรวจของเขาแล้วก็ตัดเอาเนื้อเยื่อขูดเอาเนื้อเยื่อไปตรวจที่ห้องแลบอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอจะส่งผลมาให้เราที่บ้านทีหลังนะคะแล้วก็ที่จะพูดวันนี้ก็คือมะเร็งกระเพาะอาหารมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยเขาจะให้เราดื่ม บาเรียม เป็นน้ำเป็นผงนะคะเป็นผงมันเป็นแก๊สอะแล้วก็มีน้ำเหมือนนมข้นๆขาวๆอะพอเราดื่มเข้าไปเนี่ยนะ มันจะ เลอออกมาเต็มไปหมดเลยออก <laughs> เลอออกมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็ ให้เราไปเนี่ยไปตรวจเอ็กซเรย์มันเป็นการถ่ายภาพเอ็กซเรย์นะคะแล้วก็ มีการ เราก็จะ เครื่องมันจะหมุนอะแล้วจับสองแขนจับสองแขนจับหูจับนะคะแล้วเครื่องมันก็จะหมุน หมุน หมุนไปตะแคงมั่ง หัวทำหัวสูงมั่งหัวต่ำเขาต้องการที่จะตรวจมาภายในกระเพาะอาหารเราเนี่ยไง ก็ สิ่งที่เราอย่างเราคนต่างชาติไปนะเขาก็จะเป็นห่วงเรานะคะว่าเราเนี่ยฟังภาษาญี่ปุ่นรู้เรื่องไหมฟังด้านซ้ายด้านขวาออกไหมฮิดาริมิออกไหมเขาจะเป็นห่วงเรานะเพราะเป็นครั้งแรกเขาก็ถามเราแค่นั้นแหละว่ารู้จักซ้ายขวาไหมอะไรเงี้ยแล้วก็ถามว่าจะเอาภาษาญี่ปุ่นหรือภาษาอังกฤษดี เราก็บอกภาษาญี่ปุ่นค่ะสิ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือเขาจะบอกเราว่า ฮิดาริมิงิเนี่ยต้องรู้ฮิดาริซ้ายมิงิขวาแล้วก็ โยโกโยโกนี่หมายถึงว่าเขาให้เรา โยโกนี่คือนอนตะแคงเอามุกิก็คือนอนหงายนะคะแล้วก็อะไรกัน อิกิสุเตะก็คือสูดลมหายใจ อิกิไฮเตะนี่ก็ สูดหายถอนหายใจออกสมมติว่าเขาบอกให้เราอิกิสุเตะ แล้วก็สูดเข้าไปเขาบอกโทเมเตะหมายถึงสูดเข้าไปแล้วก็ให้หยุดโทเมเตะคือให้หยุดนะหรือเขาจะบอกเราว่าอิกิสุเตะ ไฮเตะโทเมเตะก็คือให้สูดลมหายใจเข้าสูดลมหายใจออกแล้วก็หยุด คือเขาให้เราหยุดให้กลั้นลมหายใจนะฮะนะเขาจะบอกว่าโทเมเตะมิมุยเตะก็คือเขาบอกว่าให้เราเอียงไปทางขวาเอียงไปทางขวาแล้วก็มีโยโกสเตะก็คือให้ตะแคงขวาน่ะ มาโยโคมาโยโคคือให้มันตะแคงแบบเต็มเต็มอ่ะไม่ใช่ตะแคงแบบค่อนๆนะให้นอนตะแคงขวาเต็มเต็มอ่ะ เพื่อที่ให้เขาได้ถ่ายเอ็กซเรย์นะคะเนี่ยไอ ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นแก๊สแล้วก็มันเป็นน้ำอะไรเหมือนยากระเพาะอาหารนะเป็นน้ำขาวๆข้นๆอ่ะดื่มเพื่อที่เขาจะถ่ายรูปเอ็กซเรย์ในท้องในกระเพาะอาหารเราเนี่ยเพื่อที่เขาจะตรวจว่าเราเป็นมีอะไรที่มันเป็น มะเร็งกระเพาะไหมอะไรเงี้ย นะ แล้วก็พอเราตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะ ให้ยาเรามาเป็นยาถ่ายนะคะยาถ่ายเพื่อจะขับไอ้ที่เรา ดื่มเข้าไปเนี่ยออก ก็เวลาเรากินเนี่ยก็คือกินเนี่ยต้องกินน้ำ2 แก้วนะเนี่ยกินแล้วก็กลับมาบ้านเราต้องมากินยาตัวเนี้ยแล้วก็ กินน้ำเยอะๆกินน้ำให้มันเยอะๆนะคะกินน้ำเยอะๆกินข้าวกินอะไรได้เต็มที่เลยคือ เพื่อที่จะให้มันขับไอ้ที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยออกนะแต่ว่าถ้ามันไม่ออก 6-8 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะให้เรามาอีกเม็ดหนึ่งไงก็ไปกินอีกนะถ้ามันไม่ออกนะ6-8 ชั่วโมงผ่านไปเพราะไม่มีอะไรถ่ายออกมาเลยอ่ะเราก็ต้องไปกินอีกครั้งละ2 เม็ดนะเขาบอกให้กินน้ำเยอะๆชุดที่เราเตรียมจะใส่ไปถ่ายเนี่ยไปถ่าย กับมะเร็งกระเพาะเนี่ยจะต้องเป็นกางเกงที่เป็นยางยืดนะคะไม่ให้มีเหล็กตะขอกระดุมที่มันเป็นเหล็กๆอ่ะห้ามมีเลยนะเพราะว่าเวลาถ่ายเอ็กซเรย์แล้วมัน จะเห็นไงมันถ่ายไม่ได้แล้วก็เสื้อในนี่ก็ต้องเป็นแบบไม่มีตะขอนะคะเป็นเสื้อกล้ามที่เขาใช้เล่นออกกำลังกายที่มันเป็น แบบนั้นก็ได้หรือจะใส่แบบโนบราไม่มีเสื้อชั้นในก็ใส่เสื้อหลายชั้นไปก็ได้ ถ้าพวกกางเกงหรือว่าพวกเสื้อผ้าที่มันมีเหล็กมีตะขอมีอะไรที่มันเป็นเหล็กๆอย่างเงี้ยไม่ได้นะไม่ได้เขาเวลาเราเขาถ่ายเอ็กซเรย์ออกมามันจะเป็นภาพมันจะ โชว์ไงหรือจะหาว่าเราเป็นโรค <laughs> นะห้ามใส่ไปเลยนะคะกางเกงก็ต้องเป็นกางเกงวอร์มกางเกง ยางยืดๆอ่ะไม่ใช่แบบมีซิปมีตะขอนะไม่ได้นะคะห้ามมีซิปห้ามมีกระดุมที่มันเป็นพวกเด็กๆเงี้ย ไม่ได้นะพวกที่มันเป็นเหล็กแบบเนี้ยไม่ได้นะอย่างกางเกงยีนอย่างเงี้ยมันจะมีเป็นเหล็กใช่ไหมอันนั้นไม่ได้ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ ที่ตรวจมะเร็งปากมดลูกก็ ให้ใส่เสื้อใส่กระโปรงไปก็ได้ใส่กระโปรงไปอ่ะเวลานั่นก็เราก็ถอดง่ายไง หรือไม่ก็แค่ถลกขึ้นไงไม่ต้องถอดก็ได้ก็ถลกขึ้นไงแล้วก็ถอดกางเกงในออกหรือว่าใครจะใส่เสื้อที่มันตัวยาวๆหน่อยยาวถึงเข่าอะไรเงี้ยแล้วก็ถอดกางเกงในออกแล้วก็ไปตรวจมะเร็งปากมดลูกนะค่าตรวจก็ไม่แพงนะคะ3 รายการก็ 3,400 เยนแต่ถ้าตรวจมะเร็งเต้านมด้วยก็จะเป็น 4,000 ไม่เกิน 5,000 อ่ะอยู่ในราวเนี้ยหลัก 5,000 เนี่ยสามารถตรวจสุขภาพได้ขนาดนี้ต้องตรวจของอำเภอเท่านั้นนะคะ อันเนี้ยเราจะต้องไปตรวจถ้าครั้งแรกที่เขานัดเราเนี่ยเขาจะส่งจดหมายมาให้เราแล้วก็เขียนจดหมายตอบรับแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้เขาเขาก็จะใส่ซองแล้วก็ส่งไปรษณีย์ไปให้เขาเนี่ยเขาก็จะมันจะมีวันกำหนดอยู่แล้วนะคะคราวนี้ถ้าเกิดเราไปไม่ได้หรือว่าเราลืมคือจุ่มนี่ลืมนะคะจริงๆมันต้องเดือนตุลาคมลืมคราวนี้ก็ ก็ ลืมก็ผ่านไปป้าก็ทำเรื่องให้ใหม่ก็ไป ทำในอินเทอร์เน็ตนะคะเขาจะมีเว็บไซต์ให้เราไปทำว่าเราขอเลื่อนวันอะไรเงี้ยแล้วก็ถึงเลื่อนวันมาเป็นวันนี้ไงมันเป็นเดือนพฤศจิกายนก็ จริงๆเราควรจะไปตรวจเดือนตุลาคมนั่นแหละของผู้หญิงนะถ้าเป็นไปได้นะเพราะว่าพฤศจิกามันหนาวก็ไปตรวจข้างนอกรถบัสใช้รถบัสนะคะ รถบัสคนละคันคนละคันเลยอันนี้ตรวจมะเร็งอันเต้านมอันนี้ตรวจมะเร็งกระเพาะอาหารอันนี้ตรวจมะเร็ง ปากมดลูกเนี่ยก็ขึ้นรถบัสก็ไปต่อคิวกันอุ้ยหนาวมากเลย จริงๆควรจะ ถ้าเขาให้ไปตรวจเดือน10เดือนตุลาคมก็ไปตรวจเดือน10นั่นแหละดีแล้วมันไม่หนาว <laughs> นะก็การตรวจสุขภาพนะ เราจะต้องไปตรวจทุกปีนะคะอายุ40เนี่ยก็ต้องตรวจเยอะหน่อยก็ถ้าเราทำเป็นแล้วก็ไม่เป็นไรไงอ๋อตรวจมะเร็งกระเพาะอาหารเป็นอย่างนี้ต้องดื่มบาเรียมมือนะอะไรเงี้ย เราก็จะรู้ไงแต่ว่าถ้าเราไปครั้งแรกหรือยิ่งเป็นคนต่างชาตินะเพราะว่าคนต่างชาติอย่างเราชื่อมันได้เป็นภาษาเขียนเป็นภาษาอังกฤษเลยนะคะเขาก็จะรู้ว่ามันไม่ใช่คนญี่ปุ่นเขาจะเป็นห่วงเรามากเลยโอ้ยภาษารู้เรื่องไหมฟังภาษารู้เรื่องไหมรู้จักซ้ายขวาหน้าหลังไหมอะไรเงี้ยเขาจะเป็นห่วงเรานะแต่ว่ามันไม่ยากหรอกไปเถอะ ก็เอกสารอะไรเนี่ยก็ทำให้ผัวเราเขียนให้ก็ได้แต่พอไปเนี่ยเขาก็จะมีหมายเลขให้ไปตรงนี้หมายเลข1เลข2เขาจะบอกเราดีหรอกเขาจะมีคำอธิบายให้เอกสารอะไรที่เราไม่ครบเขาก็จะตรวจให้เราว่าเขาจะมีช่องสัมภาษณ์เราด้วยนะ ตอนแรกเข้าไปนี่ก็คือช่องตรวจเอกสารต่อมาก็เรียงตามลำดับแล้วเขาก็จะใส่หมายเลขอะไรให้เราแล้วก็ไปรอสัมภาษณ์เอกสารเขาจะถามเราว่าเคยอันนั้นอันนี้เคยทำเป็นครั้งแรกอะไรเงี้ยเคยแพ้อะไรไหมอะไรเงี้ยเขาจะถามเราแต่แล้วเราก็ไปจ่ายเงินแล้วก็ไปตรวจแค่นี้แหละไม่ยากหรอก เป็นบริการของรัฐนะคะที่เขามีให้เราเป็นบริการของอำเภอก็ไปตรวจกันนะเพราะว่ามันเป็นการคัดกรองผู้ป่วยพวกมะเร็งพวกเนี้ยอายุ40เนี่ย พวกอาการพวกนี้มันเราจะต้องใส่ใจสุขภาพนะคะตรวจมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านม ของผู้หญิงนะ แล้วก็ มะเร็งลำไส้ใหญ่ แล้วก็มะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยคือผู้หญิงผู้ชายก็ต้องตรวจนะคะก็ก่อนที่เราจะไปตรวจเนี่ย ก็ คืนก่อนที่เราจะไปตรวจเนี่ย เราก็ถ้าสี่ทุ่มไปเนี่ยไม่กินไม่ดื่มนะคะไม่กินไม่ดื่มแล้วก็คืนก่อนที่ไปตรวจเนี่ยห้ามสูบบุหรี่นะคะเหล้าก็ไม่ต้องกิน แล้วก็ ส่วนการ อุจจาระที่ไปตรวจมะเร็งลำไส้ใหญ่นะอุจจาระนะถ่ายเราจะต้อง ทำติดต่อ2วันนะสมมติว่าเราจะตรวจ วันพุธอย่างเงี้ยวันจันทร์อังคารเนี่ยเราก็ควรจะเก็บถ่ายเราไว้ละคือต้องติดต่อกัน2วันนะหรืออาจจะ ถ้ามั่นใจว่ายังไงถ่ายเราต้องออกอยู่แล้วเราก็อาจจะเก็บถ่ายเราวันสมมติว่าจะตรวจวันพุธแล้วก็เก็บถ่ายเราวันอังคารวันพุธก็ได้แต่ว่าเราไม่แน่ใจไงว่าถ้าวันพุธถ่ายไม่ออกนี่ทำไงเราไปตรวจไม่ได้ก็เลยเก็บถ่ายวันจันทร์กับอังคารอย่างเงี้ยคือต้องต่อกัน2วันนะ ก็ ก็ดีค่ะทำเป็นครั้งแรกก็ ผ่านไปแล้วเรียบร้อย วันนี้ก็เหลือแต่ขั้นตอนกินยาถ่ายให้บาเรียมเหมือนที่เราดื่มเข้าไปนี่มันออกมาไง ก็หลังจากนั้นก็รอผลนะคะรอผลเขาจะส่งจดหมายมาที่บ้านเรา ว่าถ้ามันมีอะไรผิดปกติเขาก็จะให้เราไปตรวจที่โรงพยาบาลใหญ่ที่เขาจะแนะนำเราไปโรงพยาบาลคุณสามารถที่จะเลือกได้นะ แล้วก็ถ้ามันไม่มีอะไรผิดปกติก็ไม่เป็นไรไงก็ดีแล้วก็ปีนี้เราก็ ร่างกายเราปกติอะไรเงี้ยเราก็จะได้รู้ไง เรา การใช้ชีวิตนะคะเราจะต้องใช้ร่างกายเราในการทำงานเนี่ยเราก็ต้องดูแลร่างกายเราถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงเนี่ยเงินที่หามาได้เท่าไหร่ก็ต้องจ่ายไปหมดนะเดือดร้อนตัวเราเองเดือดร้อนครอบครัวอย่างเงี้ยนะก็ต้องร่างกายเป็นสิ่งที่ต้องดูแลนะคะเรายืมเข้ามาใช้นะมันไม่ใช่ของเรานะเราต้องดูแลไง ถึงเวลาก็ต้องคืนสู่ธรรมชาตินะคะร่างกายเราแต่ว่าช่วงระหว่างที่เรายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเราก็ต้องดูแลไงเพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลร่างกายเนี่ยเราก็ทำงานไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วก็จะลำบากกันนะคะก็ดูแลสุขภาพกันนะคะสุขภาพเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆถ้าเราไม่แข็งแรงเราก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วก็เป็นภาระให้ ครอบครัวให้สังคมด้วยนะก็ นะคะก็ไปกันนะคะสำหรับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่ประเทศญี่ปุ่น ก็ไปตรวจสุขภาพกันถ้าเขาจะส่งจดหมายมาให้เราที่บ้านอ่ะเราไม่ต้องไปอะไรมากมายส่งจดหมายมาแล้วก็ไปแค่นั้นแหละนะเดี๋ยวเรามากินยากันนะคะเขาบอกว่าเวลาเราดื่มเนี่ยดื่มน้ำเนี่ยต้องดื่ม2แก้วนะ เนี่ย แก้วก็ใหญ่ๆนะ เขาบอกให้ดื่มน้ำเยอะๆมันจะได้ให้มันออกมาไง ก็ นี่นะ นี่ยา พอกินยาถ่ายนะคะกินยาถ่ายตอน 11 โมงแล้วก็ มันก็ไม่ถ่ายนะ <laughs> คุณหมอบอกว่าถ้า 6-8 ชั่วโมงเนี่ยยังไม่ถ่ายเนี่ยคุณจะต้องกินชุดที่2ให้กินครั้งละ2เม็ดนะมันมี2ชุดนะต้องกินชุดที่2เข้าไป จะต้องขับมันออกนะเพราะว่ามันถ้าไม่ขับออกนี่มันจะแข็งนะมันไม่ได้นะต้องขับมันออก คราวนี้ก็พอกินยาตอนประมาณ ทุ่มกว่าๆนะพอสักพัก มันก็ออกนะ มันก็ถ่ายค่อยโล่งโอ้โหโล่ง ป้าก็แบบขู่ไว้เยอะนะเนี่ยถ้าไม่ออกนะมันจะแข็งนะ <laughs> นะก็ขู่ไว้แล้วก็กลัวสิก่อนเนี่ยพอกินชุดที่2มันก็ออกนะคะก็ กว่าจะเข้านอนก็ ถ่ายไป2รอบแล้วก็ตอนตกกลางคืนตี 1กับตี 2อ่ะ มันด้วยฤทธิ์ของยานะคะ มันก็ปลุกให้เราตื่นนะ มันต้องถ่ายมันว่ามันเป็นยาถ่ายไงก็เกือบตี 2ก็ตื่นมาถ่ายก็ ตื่นเช้ามามากินข้าวก็มันก็ถ่ายก็โล่งไงถ้ามันไม่ออกนี่เรื่องใหญ่เลยนะ ป้าบอกว่าถ้ามันไม่ออกนี่เราจะอึดอัดเราจะคุรุชิ ก็ผ่านไปค่ะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะ กรณีที่มันไม่ออกเรากินชุดแรกเนี่ยชุดครั้งละ2 เม็ดนะเราต้องกินน้ำเยอะๆนะ พอชุดแรกเนี่ยถ้า 6-8 ชั่วโมงนี่มันยังไม่ออกเดี๋ยวก็ต้องกินยาชุดที่2นะ ก็ไม่มีอะไรน่ากลัวนะคะการ ตรวจมะเร็งกระเพาะอาหารเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราต้องไปตรวจกรอง คัดกรองโรคนะคะพออายุสัก40เนี่ยมันต้องตรวจ50เนี่ยก็ต้องตรวจคือต้องตรวจทุกปีนั่นแหละทางอำเภอเขาจะมีเอกสารให้เราไปรับการตรวจนะคะ ก็เป็นการไว้ดีกว่าแก้ไงบางอย่างมันถ้าเกิดมันล่าช้ามันเทโอคุเระนะเขาภาษาญี่ปุ่นเรียกว่าเทโอคุเระเราก็จะแก้ไขอะไรไม่ได้นะคุณหมอก็ช่วยเราไม่ได้นะถ้าเกิดมันหนักไปแล้วอ่ะเป็นโรคอะไรเนี่ยนะถ้ามันหนักที่จะแก้ไม่ได้เราก็ต้องปล่อยเลยตามเลยนะคะ เราก็ต้องตรวจกรองเฉพาะขั้นตอนที่มันเริ่มเป็นอ่ะมันเราจะได้แก้ไขเราจะได้รักษาได้ไงเนี่ยก็เอามาฝากกันไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ